สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับผมแอดมินจอห์น MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยกระผมก็จะกลับมารับหน้าที่ในการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆกันอีกครั้ง และรถที่อยู่กับผมในวันนี้ครับก็คือเจ้า Benelli TRK ห้าศูนย์สอง X โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไม่ได้มีแค่เพียงการปรับสี แต่ยังมีการปรับเพิ่มออปชั่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเรามาว่ากันเลยครับ ก่อนอื่นหากมองโดยผิวเผิน สองพันยี่สิบเอ็ด trk ห้าศูนย์สอง X คันนี้ก็จะยังคงมาพร้อมกับหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายเดิม ด้วยลายกราฟิกใหม่ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการติดตั้ง Crash Bar มาให้ราวกับเป็น Adventure Touring Bike ระดับ พัน ซีซี ชุดโคมไฟคู่หน้าขนาดใหญ่ โดยด้านล่างเนี่ยจะเป็นแถบไฟ แอล อี ดี แต่ด้านบนตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟต่ำ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไฟสูง ซึ่งเราสามารถกระพริบไฟแบบนี้ได้ด้วย ส่วนไฟเลี้ยวครับที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งซ้ายขวาแล้วก็คู่หลังด้วย และในส่วนของไฟท้ายเองก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ โดยจะให้มา สาม แถว สิบแปด ดวง ซึ่งถือว่าสว่างชัดเจนดีเลยทีเดียว ชุด windshield ด้านหน้าขนาดใหญ่และไม่พอยังมีแผงกันลมด้านข้างมาให้ด้วย ขยับมาด้านข้างอีกนิด ตัวรถ trk ห้าศูนย์สอง X โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะใช้การ์ดแฮนด์แบบโครงอลูมิเนียม แล้วก็จะมีการดีไซน์ให้มันดูหรูหราดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจกมองข้างเองก็มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูปราดเปรียวยิ่งขึ้นเช่นกัน และถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีครับ ตัวกรอบของมันเนี่ยก็จะมีการพิมพ์ลายเคฟลาเอาไว้ด้วย แล้วในส่วนของตัวปลอกแฮนด์เนี่ยก็มีการพิมพ์ลายใหม่นะครับให้เห็นเป็นตัวอักษร trk ชัดเจน ซึ่งมันไม่ได้แค่เพียงสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้ขี่สามารถจับได้อย่างกระชับมากขึ้นด้วย มือเบรกมือคลัตช์ที่ให้มาก็ยังสามารถปรับระดับได้โดยการหมุนเหรียญปรับตรงนี้ ประกับสวิตช์แฮนด์เองก็มีการปรับหน้าตาใหม่นะครับให้ดูดีดูแพงขึ้นอย่างชัดเจน โดยฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นทั้งแต่ไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟสูงต่ำและที่ไม่เห็นนะครับก็จะมีเรื่องของการกระพริบไฟด้วย ส่วนสวิตช์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์ฟรีที่เพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลงเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกได้ด้วย แล้วก็แน่นอนครับในฝั่งด้านขวาก็จะมีสวิตช์สตาร์ทสวิตช์ไฟฉุกเฉิน แล้วก็สวิตช์ไฟ off run และที่สำคัญก็ยังมี free switch มาให้ด้วย นอกจากนี้ครับถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับตรงบริเวณรอบๆของสวิตช์แต่ละอันเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มแถบไฟเรืองแสงมาให้ด้วย ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของความสวยงาม แล้วก็ช่วยทำให้ผู้ขี่สามารถมองหาปุ่มต่างๆ ในยามกลางคืนได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย ชุดแฮนด์บาร์ทรงเดิมแต่เปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีดำด้านที่ทำให้มันดูแพงยิ่งขึ้น และถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงกลางครับเขาจะมีการเพิ่มแถบสเกลสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะปรับระดับหรือว่าปรับตำแหน่งแฮนด์ให้เข้ากับตัวเองอีกด้วย ชุดมาตรวัดที่ให้มานะครับหากมองโดยผิวเผินเนี่ย interface จะยังคงคล้ายเดิมทั้งในส่วนของวัดรอบที่ยังคงเป็นเข็มวัด แล้วก็การแสดงค่าต่างๆ ที่ยังคงเป็นดิจิตอลทั้งในส่วนของความเร็ว ระยะทาง ความร้อน เวลา ตำแหน่งเกียร์ไปจนถึงระดับถังน้ำมัน และที่สำคัญเรายังสามารถเซตเนี่ยครับ trip A trip B แล้วก็สามารถเปลี่ยนหน่วยเป็นไมล์ได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือนี่ครับพื้นวัดรอบของเขาเนี่ยแต่เดิมมันจะเป็นสีดำตัวนี้เนี่ยได้เปลี่ยนใหม่เป็นสีขาวแล้ว และถ้าหากการแสดงผลแค่นี้ยังไม่พอขยับขึ้นใหม่นี่ครับก็จะเจอนี่ครับบาร์จับ จี พี เอส หรือว่ามือถือที่มันจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขี่ยิ่งขึ้น ถังน้ำมันที่ให้มาเนี่ยก็มีขนาดใหญ่สะใจนะครับถึง ยี่สิบ ลิตร ซึ่งตัวถังจริงๆเนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างใน แต่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นครอบถังที่ดูแข็งแรงทนทานดี พอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ก็จะยังคงมีมาให้ในตัว trk สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าตัวแรงดันไฟเนี่ยจะมีการเพิ่มจาก หนึ่ง แอมป์เป็น สอง แอมป์ทำให้มันสามารถชาร์จไฟอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ตัวกุญแจที่ให้มานะครับก็จะเป็นแบบ flip หรือว่า shutter key โดยจะดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนตรงนี้ที่จะเป็นแถบโครเมียม ส่วนปุ่มกดก็เป็นโครเมียมเช่นกันนี่ครับวิธีกดใช้ก็คือกดตรงกลางแบบนี้แล้วมันก็จะดีดออกมาหรือนี่ครับพับเก็บก็ฟึบ แค่นี้เลย ชุดเฟรมก็จะยังคงเป็นแบบโครงเหล็กถักเช่นเดิมนะครับแต่มีการเปลี่ยนสีจากสีดำเงาเป็นสีดำด้าน นอกจากนี้จากจุดเดียวกันครับเพื่อนๆก็จะเห็นสติกเกอร์ Assist twenty-four hours ซึ่งหมายถึงการบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะฟรีสำหรับลูกค้าในช่วง หนึ่ง ปีแรก ซึ่งการบริการแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ในรถมอเตอร์ไซค์พิกัดนี้ราคาแบบนี้นะครับหม้อน้ำที่ให้มาก็จะมีกาดพลาสติกมาให้ด้วยทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อกาดมาแต่งเองอีกทีในภายหลัง แคร้งเครื่องยนต์จะมีการเพิ่มฝาครอบพลาสติกเข้ามา ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นกาดแคร้งแล้วก็ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี และถ้ามองลงมาใต้ท้องรถครับก็จะพบกับกาดแคร้งอลูมิเนียมชิ้นหนากับชุดขาตั้งคู่ที่จะติดตั้งมาให้เป็นออปชั่นพื้นฐานตั้งแต่ออกโรงงาน พักเท้าก็จะเป็นแบบพับได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆต้องเอารถไปใช้แบบบุกตะลุยขึ้นมาเนี่ยก็สามารถถอดยางตัวนี้ออก เพื่อใช้ชั้นหนามด้านล่างเอาไว้ยึดเกาะกับรองเท้า พวก riding boot แข็งๆได้เป็นอย่างดี ตัวพักเท้าผู้ซ้อนเนี่ยจะมีการเพิ่มชิ้นกาดกันความร้อนคอท่อขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมีความแข็งแรงแล้วก็ใหญ่มากเลยทีเดียว เบาะนั่งก็จะเป็นแบบ สอง ตอนขนาดใหญ่บุโฟมมันหนานุ่มและที่สำคัญครับสำหรับตัว trk ห้าศูนย์สอง X โฉมปี สองพันยี่สิบ ก็จะให้เบาะแบบ Low Seat Option สำหรับคนไทยที่จะเหลือความสูงแค่เพียง แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้น แร็คหลังที่ให้มาจะเปลี่ยนจากโครงเหล็กในปีก่อนเป็นแบบโครงอลูมิเนียม ซึ่งมันทำให้ตัวรถดูสวยงามและดูแพงขึ้นอีกมากเลย และแน่นอนว่าตัว trk ห้าศูนย์สอง X ก็จะมาพร้อมกับชุดท่อไอเสียขนาดใหญ่ที่ถูกดีไซน์ให้ยกสูงขึ้นมา ซึ่งจะแตกต่างจากตัว trk ห้าศูนย์สอง ธรรมดาที่จะวางไว้อยู่ด้านล่างใต้ท้องรถ ชุดล้อที่ให้มาก็จะเป็นแบบขอบซี่ลวดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นขอบแบบ สิบเก้า นิ้ว และด้านหลังก็จะเป็นแบบขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งสเปคล้อแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกครึ่งกึ่งกลาง ระหว่างการใช้งานแบบทางฝุ่นและทางดำได้อย่างพอดีพอดี ยางที่ให้มาก็จะเป็นยางของ m e s s l e r รุ่น Tourance ซึ่งจะเป็นยาง trail อย่างดีนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบขีดสิบเก้า และด้านหลังก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด นอกจากนี้ครับยังมีการติดตั้งชุดกันดีดพลาสติกมาให้ด้วย แต่ว่าโครงด้านในเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงได้เลยครับ เรื่องของความทนทาน ในส่วนของท่านั่งนะครับสำหรับผู้ขี่ที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรอย่างผมเนี่ยการขึ้นคร่อมเจ้า Adventure Bike คันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีปีนขึ้นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของความสูงเบาะนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันสูง แปดร้อยยี่สิบมิลลิเมตรคือเตี้ยลงกว่าเดิมเนี่ยอีก ยี่สิบ มิลนะครับทำให้เวลาเราเนี่ยครับใช้วิธีเอียงก้นข้างนึงเนี่ยเราก็สามารถเหยียบส้นเท้าได้เต็มพื้นมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะเหยียบสองข้างเนี่ยผมก็ยอมรับว่ามันก็ยังต้องเขย่งอยู่ดีนะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าไอ้ตัวเบาะของเขาเนี่ยตรงหว่างขาเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างนะครับ มันก็ต้องอย่างนี้อยู่ดีนะครับ ส่วนการนั่งจริงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นขาตั้งคู่ให้ดูนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันมี option ขาตั้งคู่มาให้ ซึ่งด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันหนักตั้ง สองร้อยสิบสาม กิโลแบบไม่รวมของเหลวทำให้วิธีการขึ้นเนี่ยมันก็จะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับอ่ะคราวนี้ผมขึ้นเต็มละปุ๊บ นี่ครับในส่วนของท่านั่งนะครับ ถ้าเอาลำตัวช่วงล่างเนี่ยด้วยความเป็น Adventure Bike นะครับทำให้ท่านั่งเนี่ยมันค่อนข้างจะสบายอยู่แล้ว ถ้าเป็นลำตัวช่วงล่างนะครับเนี่ยก็คือพักเท้าความกว้างกำลังดีตำแหน่งไม่ได้ถอยไปข้างหลังมากไป หรือว่าไปข้างหน้ามากไปนะครับ ส่วนลำตัวช่วงบน คือจริงๆอ่ะแฮนด์อ่ะมันก็ยังเป็นทรงเดิมนั่นแหละครับเป็นแฮนด์ทรงสูง แล้วก็มีความกว้างพอประมาณ แต่ว่าด้วยเบาะที่มันเตี้ยลง ยี่สิบมิลลิเมตรทำให้ผมรู้สึกว่าเวลานั่งเนี่ยท่านั่งมันจะจมไปสักนิดนึง โดยเพื่อนๆจะสังเกตได้จากตำแหน่งของแฮนด์นะครับที่สูงจนแทบจะถึงหัวไหล่ของผมอยู่แล้ว แต่นี่เป็นเพราะว่าผมตัวเล็กเองนะครับ แต่ว่าด้วยท่านั่งแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของ Adventure Touring Bike อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้ท่านั่งขี่ก็อย่างที่บอกมันจะจม แต่ถ้าสมมติว่ายืนนี่แหละครับเห็นไหมเราจะสามารถออก action ได้สบายๆมากๆนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองเอาไปบุกตะลุยมาเนี่ยผมว่าเฮ้ยท่านั่งแบบนี้ท่ายืนแบบนี้มันก็ค่อนข้างโอเคและอาจจะมีติดเรื่องช่วงหว่างขาที่มันจะกว้างไปสักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เรื่องที่นั่งหงุดหงิดอะไรนะครับ เป็นแค่เรื่องที่ต้องปรับตัว ส่วนท่านั่งผู้ซ้อนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูตรงนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับท่านั่งผู้ซ้อนนะครับ คือด้วยความเป็น Adventure Touring Bike อีกครั้งนั่นแหละนะครับ คือเบาะมันเนี่ยผู้ซ้อนเนี่ยจะค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ซ้อนที่ตัวหนาๆหน่อยก็นั่งได้สบายๆครับเนี่ยหายห่วงเบาะหนานุ่มมาก แล้วก็ตัวที่เป็น rack หลังนะครับก็สามารถจับได้แข็งแรงทนทานเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องกลัวสั่นคลอนอะไรเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ซ้อนหายห่วงครับผู้ขี่ก็หายห่วง เครื่องยนต์ที่ให้มาก็จะเป็นบล็อก สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Overhead Camshaft ความจุ สี่ ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก ซีซี ให้กำลังสูงสุด สามสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ สี่สิบแปด แรงม้า พี เอส ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดยจะมีแรงบิดสูงสุดอีก สี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ หก สปีด และมีการรับประกันเครื่องยนต์อีก สาม ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง โดยจุดเด่นของเครื่องยนต์นะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนเลยก็คือด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงจาก Benelli เพราะฉะนั้นลักษณะ firing order ของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับ สอง สูบเรียงทั่วๆไปทำให้ซุ้มเสียงเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกนั่นแหละด้วยการจัดเรียง firing order หรือว่าเพลาข้อเหวี่ยงองศาเพลาข้อเหวี่ยงแบบนี้นะครับทำให้ character เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนไปทางนุ่มนวลนะครับไม่ได้มีแบบอาการแบบพุ่งปี๊ดป๊าดขนาดนั้น แต่ว่าจะมีย่านแรงบิดที่ค่อนข้างกว้างนะครับสามารถเรียกใช้ได้ตั้งแต่รอบต้นไปจนถึงกลาง แล้วก็ปลายที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งแน่นอนครับว่า character การใช้งานเครื่องยนต์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆที่เป็นสายบู๊กันไปพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นสายชิลเนี่ยชอบขี่แบบกินลมชมวิวรับรองถูกใจกับ character ของเครื่องยนต์ที่อยู่ใน trk ห้าศูนย์สอง X คันนี้แน่นอน ส่วนความเร็วปลายที่ผมทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันสุดแค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้ไปไกลมากกว่านี้แล้ว แต่ถ้าเริ่มเหนื่อยจริงๆเนี่ยมันก็จะสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งจริงๆอ่ะความเร็วเท่านั้นอ่ะมันก็ถือว่าเกินพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเชิง Adventure Touring ส่วนอัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้เนี่ยทาง Benelli เคลมไว้นะครับว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งจากที่ผมใช้งานจริงเนี่ยทั้งเอาไปขี่แบบระยะทางไกลๆ แล้วก็ขี่แบบใช้งานในเมืองนะครับ ก็พบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบผิดเพี้ยนไปจากค่าที่เขาเคลมไว้เท่าไหร่นัก ดังนั้นจึงถือว่าน่าพอใจครับสำหรับเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว trk ห้าสอง X รุ่นนี้ โดยระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับ ซึ่งจะให้ขนาดแกนที่ใหญ่ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร และโช้คหลังก็จะเป็นแบบโช้คแก๊สต้นเดี่ยว มีกระปุก sub tank แก๊สแยกออกมา โดยจะสามารถปรับเซตได้ทุกค่าไม่ว่าจะเป็น Preload Compression หรือว่า Rebound ด้าน feeling ของระบบกันสะเทือนนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนก็คือการเซตพวกความหนืดในการยืดยุบนะครับ คือโช้คเดิมๆของ trk เนี่ยมันจะมีความหนืดในการยืดยุบที่ค่อนข้างมากทำให้เวลาเราขี่เจอพวกหลุมร่องต่างๆเนี่ยมันสามารถซับแรงได้ค่อนข้างดี หรือจะเอาไปโดดเนินเนี่ยก็สามารถทำได้สบายๆนะครับ ผมเคยทำมาแล้วมันเอาอยู่ช่วงยุบมันก็เยอะด้วย แต่ว่าด้วยการ setting แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองขยมให้ดูนะครับเนี่ยด้วยการ setting แบบนี้เนี่ยทำให้เวลาที่เราเอามาขี่ในเมืองนะครับหรือว่าขี่แบบที่ต้องผ่านอุปสรรคแคบๆที่เราต้องพลิกรถเร็วๆไปมาเนี่ยทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยมันจะมีความหนืดไปสักนิดนึงนะครับคือมันจะขาดความคล่องตัวไปนั่นแหละสรุปง่ายๆนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวของเขาอีกนั่นแหละครับมันประมาณ สองร้อยสิบสาม กิโลถ้ารวมของเหลวกับน้ำมันอีก ยี่สิบ ลิตรเนี่ยน่าจะมี สองสาม สองสี่ เลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตที่เพื่อนๆต้องทำความเคยชินกับมันสักนิดนึงส่วนเรื่องของการลัดเลาะนะครับไอตัว handlebar เนี่ยจริงๆอ่ะอย่างที่บอกความคล่องตัวมันหายไป แล้วก็เรื่องของ handlebar เนี่ยก็สูงด้วย แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย handlebar เนี่ยมันสูงกว่าตำแหน่งของกระจกมองข้างพวกรถส่วนใหญ่อยู่แล้ว มันจะไปชนกับพวกรถตู้พวกนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าจุดที่เราต้องพะวงจริงๆนะก็คือนี่ครับ crash bar ด้านล่าง จุดนี้มากกว่าที่เราต้องพะวงนะครับ เบรกหน้าก็จะเป็นแบบ Twin Disc ขนาดจาน สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรทำงานร่วมกับชุด Floating Mount Caliper สอง ลูกสูบ และที่สำคัญจะมีสายถักมาให้ด้วยนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรทำงานร่วมกับ Floating Mount Caliper หนึ่ง ลูกสูบ และมีระบบ เอ บี เอส หน้าหลังมาให้ด้วย โดยมันจะทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มท่อเหล็กกลมแขนคู่ โดยสำหรับ feeling ของระบบเบรกนะครับ ถ้าให้พูดกันตามตรงเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ถูกลดสเปคมาจากตัว ห้าศูนย์สอง ธรรมดานั่นแหละนะครับ เพราะว่า ห้าศูนย์สอง ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น Radial Mount แต่ว่าถ้าให้ผมพูดจริง ๆ อีกทีนะ คือด้วยความที่ตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเชิง Adventure Touring มากยิ่งขึ้น เอาไว้บุกตะลุยมากยิ่งขึ้นดังนั้น เบรกตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆถือว่ามีประสิทธิภาพมากพอแล้วครับสำหรับการใช้งาน แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าไอตัวสายเบรกของเขาเนี่ยมันเป็นสายเบรกถัก ดังนั้น เวลาที่เราต้องกำเบรกเนี่ยมันต้องใช้น้ำหนักในการกำสักนิดนึงนะครับ มันเป็นปกติของรถที่ใช้สายเบรกแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพการไล่แรงอันนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ระบบ เอ บี เอส ที่ให้มานะครับทำงานค่อนข้างเนียนนะครับ อาจจะมีดีดสู้มือบ้าง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ สรุปเลยนะครับ Benelli TRK ห้าศูนย์สอง X โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็น Adventure Bike ที่โดดเด่นกว่าใครในคลาสเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ไซส์ที่บึกบึนมาก จนแทบจะเทียบเท่ากับ Adventure Bike ตัวพัน นอกจากนี้character ของระบบกันสะเทือนแล้วก็เครื่องยนต์เองเนี่ยยังเหมาะกับผู้ขี่ที่เน้นการใช้งานแบบกินลมชมวิวเป็นอย่างมาก และแม้ว่าราคาของมันเนี่ยอาจจะสูงกว่าคู่แข่งไปบ้างแต่ออปชันต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กโดยเฉพาะกับเบาะเตี้ยที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันเหมาะสำหรับผู้ขี่ชาวไทยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการรับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ยังมีการฟรี service ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้าในช่วงปีแรกด้วย โดย Benelli TRK ห้าศูนย์สอง X โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีเฉดสีให้เลือกกันทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีแรกสีเทาที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็สีขาว และสีพิเศษก็คือสีเหลือง โดยจะสนนราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน กับอีก ห้าร้อย บาท ในรุ่น Standard และถ้าหากเพื่อนๆ อยากได้ปี๊บ สาม ใบติดตั้งไปแบบครบๆ ราคาของมันก็จะขยับขึ้นเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กับอีก ห้าร้อย บาท โดยสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็สามารถไปรับชมรถตัวจริงได้เลยครับ ที่ศูนย์บริการ Benelli ทั่วประเทศ สำหรับในคลิปต่อๆไปทางทีมงาน MotoRival จะมีเนื้อหาสาระอะไรที่น่าสนใจ หรือว่ามีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ มาให้รีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ